สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ดีเดย์ปรับครม.โฟกัสรัฐมนตรีช่วยกลาโหม หลังการให้สัมภาษณ์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่อำเภอหัวหินเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน แสดงท่าทียอมรับชัดเจนแล้วว่า จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี โดยจะมีการนัดหมายหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลหลังเทศกาลสงกรานต์ ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในช่วงเวลาดังกล่าวที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการตบเท้าเข้าพบกับนายทักษิณชินวัตร ที่แม้ว่ายังมีสถานะเป็นนักโทษแต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีบารมีตัวจริงทั้งในพรรคเพื่อไทยและในรัฐบาล เหนือนายกรัฐมนตรี โดยบรรดาสสและแกนนำพรรคเพื่อไทยที่เข้าพบ ก็ล้วนเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่อยู่ว่าข่าวถูกปรับออกและพวกที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการแต่งตั้งเข้ามาใหม่ รวมไปถึงรัฐมนตรีที่ต้องไปเสนอหน้าเพื่อให้เก้าอี้ของตัวเองมั่นคงขึ้น เอาเป็นว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพก็ต้องรายงานว่า มีใครเป็นใครบ้างที่ไปพบนายทักษิณ ที่อ้างว่าไปร่วมอวยพรขอพรในฐานะที่เคารพนับถือ เช่นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเดินทางมาถึงเป็นคนแรก จากนั้นก็เป็นรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยต่างทยอยเดินทางมาถึงสำหรับรัฐมนตรีที่มีรายงานข่าวว่าอาจถูกปรับออกเช่นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ขณะเดียวกันมีรายงานว่า จะมีการสลับเก้าอี้กัน โดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสลับกับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายก อาจได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นต้น ที่น่าจับตาจนทำให้ข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีคราวนี้ มีความเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุด เมื่อตอนสายวันที่ สิบหก เมษายน เมื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้าพบนายทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในกรุงเทพ แม้ว่านายเศรษฐาจะออกมาบอกว่าเป็นการมาขอพรมาสวัสดีปีใหม่ ในฐานะที่นับถือกัน รวมทั้งได้รับคำแนะนำปรึกษาที่ดีกลับไปก็ตาม แต่รับรองว่าต้องมีการหารือในเรื่องอื่นโดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างแน่นอน นายเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบนายทักษิณว่า มาตามประเพณีไทย มาสวัสดีปีใหม่ รดน้ำขอพรเอาพวงมาลัยมาไหว้และกราบท่าน ซึ่งนายทักษิณได้อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงและเป็นกำลังใจในการบริหารบ้านเมือง นายเศรษฐาปฏิเสธว่า ไม่ได้มีการหารือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่มีครับสื่อไปพูดกันเอง แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องปรับในวันหนึ่ง และถ้าเผื่อจะปรับก็จะทราบกันเอง ไม่อยากให้รัฐมนตรีที่มีรายชื่อออกมาขณะนี้หวั่นไหว ผมคิดว่าควรเร่งทำงานกันดีกว่าเพราะทุกๆวันมีค่าแทนที่จะวิ่งเต้นวิ่งเส้นมาหาท่านนั้นท่านนี้ แต่ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันเรื่องปัญหาบ้านเมืองปัญหาเรื่องข้าวโพดปัญหาเรื่องการเผาป่า ในเรื่องของความสะอาดของบ้านเมืองเป็นเรื่องธรรมดารวมทั้งเรื่องของเมียนมาก็ได้มีการพูดคุยกัน ผมพูดมาตลอดเวลาและผมพูดมาโดยตลอดช่วงหนึ่งเดือน ที่มีข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี และผมขอบอกตรงๆว่า ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการทำงาน การทำงานที่ถูกต้อง ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและของแต่ละกระทรวง ก็มีนโยบายเรือธงอยู่แล้ว ซึ่งทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง นายกรัฐมนตรีกล่าว ถามว่า ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงภาพเปรียบเทียบระหว่างตัวนายกรัฐมนตรีกับนายทักษิณ ที่นายทักษิณมีบรรดารัฐมนตรีไปพบจำนวนมาก แต่ตัวนายกเองมีเพียงอยู่กับลูกเท่านั้น นายเศรษฐากล่าวว่า สื่อควรจะต้องบอกว่าตนมองอย่างไรกัน ถึงจะสามารถตอบได้ เมื่อถามอีกว่าที่มีบรรดารัฐมนตรีไปพบและอยู่กับอดีตนายกจำนวนมากนั้นเศรษฐากล่าวว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขารู้จักกันมานานอีกทั้งนายทักษิณก็เป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยมาท่านรัฐมนตรีหลายท่านอาทิสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมศักดิ์เทพสุทินเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ชลน่านศรีแก้ว ซึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อหมดทุกคน เพราะทุกท่านรู้จักนายทักษิณมานานกว่าตนให้ความเคารพกันมายาวนาน นายทักษิณก็อายุมากกว่าบรรดารัฐมนตรีทุกๆท่านอยู่แล้ว และรัฐมนตรีที่เอ่ยชื่อไปก็อายุมากกว่าตนจึงเป็นธรรมดาที่จะไปพบกันและตนก็ไม่ได้คิดอะไร อย่างไรก็ดีข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีข่าวนี้ ถือว่าเป็นจริงเป็นจังมากที่สุด อีกทั้งเมื่อพิจารณาจากแบ็กกราวด์ในอดีตมาเปรียบเทียบตั้งแต่ยุคไทยรักไทยเรื่อยมา ที่มักจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีบ่อยครั้งในช่วง หกถึงเจ็ด เดือนครั้ง หรือ หนึ่ง ปีครั้ง และคราวนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้ ทั้งในเรื่องของการเร่งสร้างผลงานของรัฐบาลที่กำลังตกเป็นเป้าวิจารณ์ หรือก่อนหน้านี้นายเศรษฐาก็ยอมรับเองว่ายังมีรัฐมนตรีบางคนผิดฝาผิดตัว หากมีการปรับใหม่ก็ต้องให้ถูกกับงานมากขึ้น แต่ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือ ข่าวการควบรัฐมนตรีกลาโหมของนายเศรษฐา ที่ตามข่าวจะมาแทนนายสุทินคลังแสงที่จะไปช่วยงานสภา รวมไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเปลี่ยนมือไปเป็นคนอื่นก็ตาม แต่ที่น่าจับตายิ่งไปกว่านั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ข่าวว่าจะเป็นของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุทินคลังแสงจะขยับขึ้นมา ที่บอกว่าน่าจับตาอย่างยิ่งหากมีการปรับเปลี่ยนดังกล่าวเกิดขึ้นจริง เพราะรับรู้กันว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรี และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าถูกวางตัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำไป แต่ในที่สุดก็มานั่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีทำหน้าที่จัดการภายในกองทัพแทนรัฐมนตรี และคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน หากมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการ นั่นก็เท่ากับว่าดีลลับยังอยู่หรือไม่ และงานในกองทัพยังต้องมีคนประสานที่ไว้ใจได้นั่นเอง ดังนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีคราวนี้ แม้ว่าตำแหน่งอื่นหลายตำแหน่งสำคัญและน่าจับตา และเสี่ยงต่อการเกิดแรงกระเพื่อมภายในก็ตาม แต่หากโฟกัสไปที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ตามข่าวบอกว่านายเศรษฐาจะไปนั่งควบ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการที่หากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นั่งเก้าอี้ตัวนี้ ถือว่าทุกอย่างชัดเจนที่สุดแล้ว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ